สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันจันทร์ทุกคนนะคะ สำหรับการเปิดไพ่ทำนายดวงสัปดาห์นี้เป็นดวงระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 ตุลาคมค่ะ ไพ่เรื่องทั่วไปขึ้น 10 ถ้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่มีความสุข มีความอบอุ่น สมบูรณ์พร้อมทุกอย่างค่ะ ส่วนไพ่การเงินเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์ หาเงินได้ง่าย ไม่ต้องเหนื่อยมากค่ะ เพราะว่าไพ่ใบนี้หมายความว่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำชูด้านการเงินอยู่นะคะทำให้มีเงินใช้จ่ายแบบสบายๆ แต่ว่าคุณใช้เงินเก่งค่ะ ก็เลยไม่ค่อยเหลือเก็บสักเท่าไหร่ ส่วนการงานคือไพ่ราชาถือเหรียญ การงานสำเร็จตามเป้าที่ตั้งเอาไว้ มีความเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้าดีค่ะ เป็นช่วงน้ำขึ้นให้รีบตักรีบกอบโกยนะคะ ทำมาหากินอะไรก็ดีค่ะในช่วงนี้ ในเรื่องสุขภาพขึ้นเป็นไพ่ Tower ค่ะ ต้องระวังพวกอุบัติเหตุหรือว่าการเจ็บป่วยแบบกระทันหัน ป่วยแบบปุบปับ ช่วงนี้หากเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องระวังเป็นพิเศษด้วยนะคะ แนะนำว่าควรหาเวลาไปบริจาคโลหิตจะช่วยแก้เคล็ดได้ค่ะ สำหรับความรักคือไพ่สองถ้วยนะคะ คนโสดคุณมีเกณฑ์พบคู่ พบเจอคนถูกใจค่ะ อาจมีการตกลงใจคบกับใครบางคนก็ได้ในช่วงนี้ ส่วนคนที่มีคู่มีความรักอยู่แล้ว ช่วงนี้ดูแลเอาใจใส่กันดีค่ะ เป็นช่วงเวลาที่มีความสุข คู่ที่ทะเลาะหรือว่ามีปัญหากันมาก่อน ก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจแล้วก็รักกันเหมือนเดิมค่ะ